สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สูบยาบ่เจ้า สูบอิหยังแน่ล่ะ <laughs> หลายอย่างเนี่ยหลายคนหลายคนนะอันนี้หลายคนละรู้นะว่าสูบอิหยังแน่ พวกสิงสโมกทั้งหลายแหล่เนี่ย <laughs> มาอีสานบ่เจ้าสิเอาใจจักหน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> บ่แม่นว่าอีสานบ่เจ้าสิไปสนับสนุนพวกสิงอมควันทั้งหลายแหล่เด้อพี่น้องบ่แม่นไอ้นี่ผู้ใดเลิกได้ก็เลิก <laughs> มันบ่แม่นแนวดีกะเจ้าของดอกแล้วก็บ่แม่นแนวดีสำหรับคนอยู่นำคนอยู่ข้างเคียงนำนะบ่ดีเลยนะครับ อีสานบ่เจ้าก็เลยสิเอาสมุนไพรมาล้างสารต่างๆออกจากร่างกายของคนที่เป็นจังหวานะพี่น้องนะ <laughs> เอาสมุนไพรนี่แหละมาล้าง <laughs> ล้างแล้วก็เลิกซะ <laughs> แล้วมันแม่นสมุนไพรตัวใดที่สิล้างจังซี่ได้เนาะมาอีสานบ่เจ้าสิพาไปเบิ่ง <laughs> แล้วก็สิแนะวิธีเฮ็ดเด้อ <laughs> ต้นอันนี้แหละ คือต้นไผ่น้ำคือว่านะครับ ต้นไผ่น้ำพี่น้องรู้จักกันดีนะ ที่แก้โรคไตนะครับ นี่สรรพคุณตัวหลักมันคือ ล้างแก้โรคไตนะพี่น้องนะนี่เบิ่งชัดๆนะลำก็สิเป็นจังซี่ใบก็สิเป็นจังซี่นะ แต่ว่าโรคไตนั่นเฮาละไว้ในฐานที่พี่น้องเข้าใจแล้วนะเพราะว่าลงไปหลายคลิปแล้ว เอามาปลูกไว้จนมันเหลือซ้ำนี่แหละพี่น้องผู้นั้นมาขอผู้นี้มาขอเหลือซ้ำนี่แหละ เหลือซ้ำนี่ก็เอาซ้ำนี่นะพี่น้องเนาะพอรู้นะอย่าไผ่น้ำสมุนไพรแก้โรคไตได้แล้วเนาะพี่น้องก็ยังดีต่อ ที่สิล้างสารต่างๆสารที่บ่พึงประสงค์อยู่ในร่างกายของเขาให้มันขับออกมาได้นะพี่น้องนะขับออกทางเยี่ยวแหละสารนี้อย่างว่าติพี่น้องก็สารสูบติดเด้ <laughs> ถ้าก็สูบไปมันก็ติดนั่นแหละเขาเอิ้นสารสูบติดเนาะ วิธีเฮ็ดก็คือเอา หญ้าไผ่น้ำเนี่ยพี่น้องจากกำหนึ่งไปลงหม้อเลยแล้วก็ใส่น้ำกะประมาณเอาบ่ต้องถามหรอกว่าใส่น้ำประมาณเท่าไหร่ <laughs> กะได้นะใส่อันนี้หลายก็เอาน้ำหลายแน่เท่านั้นเองก็ต้มไว้จะให้มันเดือดเดือดจนประมาณจะ7 ถึง 10 นาทีนะพี่น้องนะประมาณเอา <laughs> แต่ว่าควรสิต้มไว้หลายๆนะพี่น้องแล้วก็เก็บใส่ขวดกรอกใส่ขวดไว้แล้วก็ไปแช่ตู้เย็นไว้กินเซ้ย <laughs> บ่ต้องต้มหลายเทื่อนั่นแหละคือวิธีที่สิเอาสมุนไพรตัวนี้ไปล้างสารต่างๆในร่างกายเนาะ วิธีกินก็กินคือจังกินรักษาโรคไตนะพี่น้องนะก็กินแทนน้ำนะ หากว่าผู้ใดมีนัดกับผู้ใดอยู่สิไปตรวจหาทรงหาสารอิหยังเนี่ย <laughs> ก็กินก่อนมื้อนึงนะพี่น้องกินแทนน้ำเลย นะ บ่พอดอก <laughs> กินแทน ขอให้กินแทนน้ำก่อนหน้ามื้อไป หรือว่าผู้ใดสิเดินทางไกล ย้าน <laughs> ย้านก็กินก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ กินแทนน้ำ ต้มไว้เยอะๆ กินแทนน้ำไปเลย บ่พอ <laughs> เป๊ะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็บ่ควรสิไปนั่นมันดอก บ่ควรสิไปตอแยกับมันดอกพี่น้องเนาะ มันบ่ดี <laughs> ตามสื่อต่างๆ ตามทีวงทีวี รู้ๆ เห็นๆ กันอยู่นะ <laughs> หรือผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ คิดบ่ออก ปรึกษาอีสานบ่เจ้าก็ได้นะ เรื่องจั่งซี้ <laughs> มีหม่องนั่นนะ หาให้ออกได้นะ อย่าไปบ่สนับสนุน <laughs> บ่ยากดอกพี่น้อง ทุกอย่างอยู่ที่ใจเท่านั้นเองเนาะ <laughs> พากันมาเฮ็ดโตแบบบ่ต้องไปเครียด บ่ต้องไปซีเรียส เป็นคนมักสนุก มักม่วน มักเฮฮาแบบอีสานบ่เจ้านี่ โอ้ย มีความสุขสิตาย <laughs> ย่างเข้าป่าอย่างเดียว <laughs> รู้จักอีสานบ่เจ้า บ่มีทุกข์ บ่มีเครียด มีแต่ม่วน ซั้นดอกหวา สวัสดีครับ